สวัสดีครับเพื่อน รถไฟรางคู่ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ช่วงที่พามา ชมนี่ก็เป็นช่วง แม่กาหลวง แถวพะเยาครับพะเยา พะเยา พามา ชมหน้างานครับ มา อัปเดต ครับ ฝนตกแล้วครับฝนตก แฉะ รถเข้าไม่ถึงนะครับ ก็ เข้าได้แค่นี้นะครับ ติด เครื่องจักร ก็ เอาไปลงเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ครับ ว่าการ สร้างรถไฟ เด่นชัยเชียงรายเชียงของไปถึงไหนกันบ้างแล้ว นะครับ ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆเอาไปลงเป็นคลิปนะครับคลิป แฉะนะครับเพื่อนๆเข้าไม่ได้มาให้ชมกัน อยู่ห่างๆนะครับ แถวแม่กาหลวงนะครับเขตแม่กาหลวง การรถไฟแห่งประเทศไทยภูมิใจเสนอ นะครับ ก็ไปตัดเป็นคลิปนะครับมาลง ให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับว่าการ ก่อสร้างไปถึงไหนแล้วอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะหมดโครงการปี71นะครับรถไฟ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ถึงจะ เริ่ม ใช้การได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมที่อื่นต่อสวัสดีครับ